ใครที่เปลี่ยน iPhone ใหม่ แล้วมีปัญหาว่า เอ๊ะในขั้นตอนเขาให้เชื่อม Apple Watch แต่ตอนนั้นไม่ได้เปิดอยู่ไม่ได้ทำตามขั้นตอน แล้ว โอ้โห เครื่องใหม่ก็ทำงานแล้ว แต่ทำไมเนี่ย Apple Watch นะครับเดี๋ยวขอทักทายก่อน
It's 9:27.
แล้วก็เข้าศูนย์ควบคุมเข้า Control Center
Control center. iPhone. Disconnected. Access. Cellular data. Wi-Fi. Ping iPhone. Switch button.
ping iPhone สักนิดนึง
Off.
หรือส่งสัญญาณไปที่
Double tap to toggle setting.
iPhone ปุ๊บ
Swipe up or down to select. Off.
อ้าว
Cancel. Button.
เกิดอะไรขึ้นทำไม iPhone ไม่ดัง
iPhone not connected. Heading.
iPhone ไม่ได้เชื่อมต่อครับผม มันไม่ได้เชื่อมต่อกับ iPhone อ่ะ กับ iPhone เครื่องใหม่ ต้องทำยังไง มาตามกัน สวัสดีครับผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ ตกลง Apple Watch เรือนนี้ไม่ได้ต่อกับ iPhone เครื่องใหม่ ทำยังไงดีล่ะอ่ะเริ่มต้นก็ไปหยิบ iPhone เครื่องที่อยากจะเชื่อมต่อ Apple Watch เรือนเก่ากันมาก่อนนะครับอ่ะโอเค ก็ iPhone ก็เข้าไปที่ iPhone ปึ๊บ
9:28 9:28
แล้วก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Watch นะครับ
ข้อความแต่สองครั้งไลน์รายการใหม่ Facebook โฟลเดอร์โฟลเดอร์ชาพิโฟลเดอร์ Apple Watch 4 แอปแต่สองครั้งเพื่อเปิดกำลังเปิดโฟลเดอร์แอปสุขภาพฟิตเนส
โฟลเดอร์ Apple Watch นะครับผม
Nike Run Watch แต่สองครั้งเพื่อเปิด
ไปที่แอป Watch บน iPhone นะครับ Watch หรือนาฬิกาเนี่ยครับ1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป
Watch Apple Watch ทั้งหมดปุ่ม
Apple Watch ทั้งหมด
Apple Watch ของมอค้นหาช่องหน้าปัดของฉันแก้ไขหน้าปัดค้นหา
แล้วเราก็
Apple Watch ของมอข้ามหัวข้อ Apple Watch ทั้งหมดปุ่ม
Apple Watch ทั้งหมด
เสร็จสิ้น Apple Watch Apple Watch เลือกอยู่ Apple Watch ของมอข้าม
ครับผมพอดีเมื่อกี้เกิดความขลุกขลักนิดนึง มันก็จะเจอ Apple Watch ของเรานะครับในตัวเรือนเมื่อกี้แล้วเข้าไปมันก็จะบอกว่าจับจริงๆจับคู่แล้ว แต่คุณต้องปัดขวาไปเรื่อยๆนะครับ หาคำว่าจับคู่ต่อให้เสร็จแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งไป มันจะถามการยืนยันมาที่ Apple Watch นะครับ เราก็มาแตะที่ Apple Watch แล้วตอบตกลงหรือโอเค ไป
Sync progress.
นะ
43%.
แล้วถ้าใครตั้งรหัสผ่านบน Apple Watch เนี่ยก็ต้องใส่รหัสผ่านจำนวน 4 ตัวที่คุณเคยตั้งไว้กับ Apple Watch นะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะทำการรายละเอียดต่างๆ ว่ามีอะไรใหม่บน Apple Watch ที่คุณกำลังจับคู่ เราจะอ่านก็ได้หรือกดปุ่มเสร็จสิ้นไปก็ได้นะครับ แล้วก็บนตัวเรือน Apple Watch
45%.
ถ้าคุณ
59%.
ใช้เสียงภาษาไทยเขาก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกเนี่ยครับว่ากี่เปอร์เซ็นต์ของผมใช้ภาษาอังกฤษ
62%.
อยู่
Sync progress.
เนี่ย
72%.
Sync Progress ก็คือการเชื่อมต่อตอนนี้กำลังทำงานอยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
72%.
คือต้องขออภัยจริงๆเมื่อกี้อาจจะอยู่ในขั้นตอนที่ผมเองเอ๊ะมันต้องทำตรงไหนต่อนะก็เลยไม่ได้บันทึกต่อไปต้องขออภัยด้วย
86%. 90%.
แต่ว่าก็มาบอกขั้นตอนว่าก็พอเข้าไปที่แอป Watch แล้วก็ไปที่ Apple Watch ของฉัน แล้วก็ไปที่ Apple Watch เรือนที่เราใช้งานอยู่ในปัจจุบันกรณีคุณมีเรือนเดียวก็ปัดไปที่ลองฟังดูว่าจับคู่แล้ว แล้วปัดไปเรื่อยๆ มันจะมีคำว่าจับคู่ต่อให้เสร็จนะครับ แล้วคุณก็1นิ้วแตะ2ครั้งแล้วทำตามขั้นตอนเขาอีกนิดนึงเขาจะเตือนมาที่ Apple Watch นะครับว่าจะจับคู่กับเรือนนี้ใช่ไหม ถ้าใช่ก็
Sync progress. 90%.
อย่าลืมแต่อย่าลืมเปิดบลูทูธกับเปิด Wi-Fi บน iPhone ไว้ด้วยนะครับ เนี่ยตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว
Sync progress. 90%.
90% แล้วนะครับ ก็อาจจะใช้ระยะเวลาสักนิดนึงนะครับ ในการเชื่อมต่อ Apple Watch ให้สามารถกลับมาเชื่อมต่อกับ iPhone เครื่องเก่าได้ เครื่องใหม่ขอไปเครื่องใหม่เครื่องนี้สับสน Apple Watch เรือนเก่า iPhone เครื่องใหม่ แต่ว่าต้องเป็น Apple ID เดิมนะครับ หรือ Apple ID เดียวกันนะครับ กรณีคนย้ายเครื่องจากตอนนี้เป็น 8 ตอนนี้เป็น 7 ย้ายมาเป็น iPhone 12 iPhone 13 iPhone 14 แล้ว Apple Watch ไม่ได้ตามมาด้วยก็ทำแบบนี้นะครับ
97%.
เนี่ยเขาก็จะมีการสั่นแล้วก็ตึ้ง
100%. Watch face. Heart rate. 100. Heart rate.
It's 9.
เนี่ย
Heart rate. Heart rate. 1.
It's
85. Bullet. 10. Bullet.
ตอนนี้การเชื่อมต่อก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
03. Moving. 32%. Exercising.
ตอนนี้เดี๋ยวเราลองปิง
33%.
iPhone ดูครับ
It's 9:37.
ปึ๊บ
It's 9:37. It's 9. It's 9.
ปึ๊บ
It's 9:37.
Control center. Heart rate. 101.
It's 9:38.
Control center. Notification. Control center.
เปิด Control Center
Control center. Cellular data. Wi-Fi. Ping iPhone.
ปิง iPhone คราวนี้ครับ
Switch button. Off.
1 2 3 รอบนี้จะได้ไหมปึ๊บ
Double tap to toggle setting. Swipe up. On.
ดังแล้วครับ นี่คือเสียงเวลาปิง iPhone ใหม่ใน Apple Watch WatchOS 9 กับตัว iOS 16 นะครับนี่ครับ
Wi-Fi. Ping iPhone.
เราสามารถปิง iPhone แหมกำลังจะสำลัก
Switch button. Off. Double tap to toggle setting. Swipe up or down to select a custom action.
ปิง iPhone ปึ๊บ
Then on.
เนี่ยครับก็ทำให้ Apple Watch ถามหา iPhone ได้คราวนี้การเชื่อมต่อเช็คยังไงว่าเชื่อมได้แล้วก็เช็คแบบนี้นี่เองครับ โอเค ลาไปก่อนแล้วดีกว่าครับ สวัสดีครับสำหรับใครที่เชื่อมไม่ได้ ลองโทรมาปรึกษากันดูนะครับ สวัสดีครับผม